สวัสดีครับแฟนๆกีฬาชาวไทย แล้วก็แฟนๆกีฬาหมัดมวยทุกท่านนะครับ วันนี้แอดเองก็จะมาพูดถึง ประเด็นของยูกิโยซะนะครับ เจ้าของแชมป์ เค วัน World Championship รุ่นไลท์เวทคนปัจจุบันนะครับ แล้วก็เขาเองก็มีคิวที่จะขึ้นป้องกันตำแหน่งแชมป์กับคันนากามุระเพื่อนร่วมชาติวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมนี้นะครับ ก็ออกมาเปิดเผยว่าอยากจะดวลกับซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าแชมป์โลกชาวไทย ใน ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวท แล้วก็ ยูกิเนี่ย ก็เป็นเพื่อนร่วมชาติกับทาเครุ ซึ่ง เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ถูก ซุปเปอร์เล็กจัดหนักนะครับ จนถึงขั้นแบบ นอนโรงพยาบาล แล้วก็รักษาตัวน่าจะหลายอาทิตย์อยู่นะครับ แล้วก็โชว์อินสตาแกรมรูปภาพของตัวเองเนี่ยความ เจ็บความบอบช้ำของตัวเองที่ต้นขานะครับ ซึ่งแดงโอ้โหแอดเองแอดเห็นก็ น่ากลัวเหมือนกันนะครับ ก็ในรูปภาพมันก็น่ากลัวนะครับ แต่ จริงๆแล้วมันก็ไม่คงไม่เท่าไหร่ แต่แต่ถึงขั้นกับ ทาเครุนี่ก็ถึงได้ใช้ไม้เท้าในการช่วยพยุงในการเดินนะครับ สำหรับ ยูกิเนี่ยก็เคย มาร่วมซ้อมให้กับ ทาเครุสม่ำเสมอนะครับ ในช่วงที่ก่อนจะขึ้นชกกับซุปเปอร์เล็กเนี่ย ใน ONE หนึ่งหกห้าที่ประเทศญี่ปุ่น อย่าง ที่ผ่านมาเนี่ย ยูกิเองก็เคย ชก ใน เค วัน นะครับ ผมเองก็ไม่ค่อยได้ดูเขาชกเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ผมยังไม่ค่อย ไม่ค่อยคือพูดง่ายๆแอดเองก็ไม่ค่อยได้ได้ดู เค วัน เท่าไหร่ ส่วนมากจะเป็น จะดูอ่า ONE Championship ซะมากกว่านะครับ ส่วน อ่ายูกิเนี่ย รู้สึกว่าน้ำหนักจะอยู่ที่ หกสิบสาม กิโลกรัมนะครับสำหรับซุปเปอร์เล็กเองก็อยู่ที่ หกสิบเอ็ด กิโลกรัมนะครับสำหรับโอกาสที่จะ มาชกกันได้เนี่ยก็ต้องยูกิเองก็ต้องทำน้ำหนักให้ ได้เท่ากับซุปเปอร์เล็กนะครับ แต่ว่า ยูกิเนี่ยยังมีสัญญากับ เค วัน อยู่นะครับ ถ้าจะชกจริงๆก็ยังยังคงยังไม่ได้นะครับ เพราะว่า ยูกิเองก็ยังมีสัญญากับ เค วัน ยังไม่หมดสัญญากับ เค วัน นะครับ ส่วนซุปเปอร์เล็กเองเป็นแชมป์โลกคนปัจจุบันของ ONE Championship ในรุ่นฟลายเวทนะครับ